สบายดีทุกคนมื้อนี้เนาะกี้ก็มีเกมดีๆ มานำเสนอเนาะก็คือเกม Inco Master เนาะก็บ่ฮู้ว่าบ่แม่น Co In Master <laughs> ว่าชื่อเกมผิดก็คือแบบเกมนี้หลายคนก็ว่าเป็นเกมปัญญาอ่อน แต่กี้ก็ว่ามันก็คักอยู่เนาะทันแบบเฮาได้สปินแล้วก็เฮาคันเฮามีดวงมันก็จะคักเนาะมันก็คือเกมแบบวัดดวงประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันส่วนหลักๆ มันก็เป็นการแก้แค้นอีหยังของหมู่ต่างๆนานานี่คือเฮาเข้ามาเบิ่งกันเลยเนาะเกมโอ๊ย แบบเนื้อเกมเป็นอะไรเนาะก็เฮาก็มาลิ้นพร้อมๆกันเลยแป๊บหนึ่งนะคะ คือเขาเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นข่าวสารหมู่บ้านเนาะมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยก็คือแบบแจ็คกี้ได้โจมตีหมู่บ้านของคุณเนาะใบตากับแบงค์อะไรก็ทับต่างๆนานาเนาะก็จะเป็นเพื่อนอยู่ในเฟซของเฮาเองเนี่ยที่จะเข้ามาตบตีเนาะมาปล้นเงินของเฮานั่นเองเนาะคือแบบปล้นใจก็บ่มีเนาะมีแต่ปล้นเงินเอาเช็คลงเลยได้ไหม
โอ้
กาเฮากาเป็นคนดีเนาะกี้ก็บ่เคยแก้แค้นไผเลยเนาะแบบคนที่แบบตีอีกแล้ว
เอาแหละ
ดาราวัน <laughs> คือเฮามาเบิ่งเนาะเฮือนกี้เนาะเป็นอะไร <laughs> ตอนนี้ <laughs> โอ้ my god คือฮับบ่ได้แต่ก็ต้องฮับเนาะก็คือเนื้อเกมก็จะประมาณนี้เนาะก็คือโอ้มีคนส่งสปินให้40สปินเอ้า my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มีสปินอ๋อ55เนาะรับทราบค่ะโอเคจัดไป ก็คือเราจะมาเบิ่งเฮือนกันก่อนเนาะเอ้ยพอแล้วนะหูแล้ว <laughs> คือตอนที่กี้จะออกเนาะมื้อเช้านี่กี้ก็ลิ้นกับประมาณกี้มีเงินเท่าไหร่วะบ่จื้อเงินเท่าไหร่แต่ว่าลิ้นไปลิ้นมานี่ได้สปินหลายเนาะสปีดหรือสปินวะเขาเรียกว่า
สปิน
สปินเออสปินบ่วะ <laughs> ก็จะมีประมาณ50เนาะลิ้นไปลิ้นมาแล้วก็ได้อีกได้ประมาณแบบรวมๆประมาณ100กว่าเนาะแต่ก็บ่ฮอด10 20นาทีก็เบิดไปแล้วก็เฮามาเบิ่งเฮือนเอ้าเฮาเบิ่งเฮือนกี้ก่อนเนาะก็ <laughs> เพื่อน มุ่นอุยปุ้ย
นั่นแหละไปสร้างบ้าน
คือแบบ
โพด
ตอนสุดท้ายเนาะมันยังเหลือแต่บอนเดียวก็คือแบบจะต้องบอนมังกรนี่แหละจะต้องซอเออจะต้องสร้างนี่เนาะก็คือเสียเงินประมาณ2ล้านกว่าเลย กีมีเงินเหลือประมาณ1.4 ล้านเนาะแล้วก็มีคนมาบุกมาตีโจมตีเฮากะเหลือเท่านี้แหละเหลือเท่าที่คนทุกคนเห็นเนาะก็300,000คือเฮาก็มาซ่อมเฮือนก่อนเลยก่อนอื่นเบิดเงินไม่พอ คือเงินบ่พอเนาะเฮาก็จะไปทุยๆเฮาก็จะไปหาเงินเนาะหาเงินก่อน คือเฮาก็จะมาเลยมาคุกกี้เสียงไทยมาเข้ามาตอนแรกก็ได้เงินแล้วเนาะก็โชคดีแน่นิดนึงว้าวหมูได้หมูแล้ว <laughs> เสร็จแน่ไปปล้นกันนะคะบ่อยากซีเว้าเนาะแต่ก็เว้า ได้หาได้กล้อง <laughs> เข้ามาโชคดีเลย นี่สุดท้ายทุกคนคิดว่าตัวไหนซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายขวาลายซ้ายดีซ้ายดีเอาซ้ายไป นั่นดีแล้วได้ได้ได้ดีแล้วดีแล้ว เอ้าลืมเอาอัน อันนี้ว่าฟ็อกซี่มานำเนาะฟ็อกซี่จะคุดซอยโอ้ยอันนี้ก็ถือว่าโง่อีกประเด็นนึงฟ็อกซี่รับบ่ลูกอยากกินข้าวอีกเลย อยากกินข้าวตลอดเนาะคือแบบเฮากับบ่มีเงินเลี้ยงขนาดนั้น นะฉันหิวแล้วคือบ่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกินเนาะก็จะต้องเข้าใจและจำเป็นที่จะต้องบ่ได้ใช้เข้ามา คุกกี้เสียงไทยกันต่อ อ๋อเขามีเงินเนาะมีเงิน2 ล้านหรือ3 ล้านแต่ก็ตามเขาฮีบไปสร้างบ้านด่วนๆเพราะว่าถ้าเขามีเงินหลายๆอยู่จะมีคนมาปล้นเงินเราแล้วเราจะเสียเงินแบบล้าๆเนาะจะบ่ได้มีประโยชน์ อีหยังเลย โอ๊ย อ้า บอกยังขาดคำซ้ำ เงินล้านเก้าเมื่อกี้ อีกู้เข้ามาตีแล้ว500,000
ไม่ได้
บางทีก็ปัญญาอ่อนกับเกมเกินไปเนาะก็ซีเรียสเกินไปทั้งที่แบบ ซีวันว่าอย่างนั้นมันบ่แม่นเฮือนเฮาเนาะมันก็เป็นเพียงแต่เกมแบบสะสมสะสมได้แบบจะขึ้นขั้นจะขึ้นบ้านขึ้นบ้านเนาะก็มาเบิ่งเลยเดี๋ยวจะเฮาค่อยๆอธิบายไปเลยกันบางคนว่าเล่นบ่เป็นก็ง่ายๆ easy เนาะเกมเนาะ อานากาลาโกกูคุกิโลนี่ก็จะเป็นอันป้องกันเฮือนเนาะเวลาที่มีคนมามีค้อนนะมีค้อนแบบค้อนมีไว้ทุบเนาะฮักนะจุ๊บๆมีไว้ให้เจ้าแต่ว่าในเกมนี้จะทุบอย่างเดียวเนาะจะบ่มีจุ๊บๆจับๆแล้วก็อันค้อนเนาะค่ะมีไว้แล้วแล้วก็จะไปทุบแต่ว่าโลนี่ก็จะป้องกัน
ไปฝึกคำคมจนได้
ให้เราเสียเงินได้น้อยที่สุดเนาะก็คือ เสียประมาณ100,000 200,000 300,000ก็แล้วแต่ขั้นของเฮาเนาะเลเวลของเฮาคันเฮาเลเวลสูงก็จะเสียเงินหลายแน่แต่ว่าเขาก็จะปล้นได้น้อยที่สุดเพราะว่าเฮามีโลบังอันนี้ก็คือ <coughs> เป็นคู่บ่ได้เนาะเพราะว่าถ้าแบบเฮียนความฮักนี่ก็ต้องมีแต่คู่ก็คือสิเป็นเจ้าเท่านั้นนั่น
ว่าเรื่องเกมดีๆไปฝึกคำคมเหมือนเด้อ
ฮั่น
ไม่ได้
ได้ค้อนแล้วนะคะเลาะค้อนมีไปทุบแล้วนะจุ๊บๆมีไว้ให้เธอนั่นเดี๋ยวใจเย็นกี้ใจเย็น นี่เลยเนาะเขาได้โล่เนาะเขาเฮาก็จะได้เงินเขาเพียงแต่แสนเดียวทั้งที่ความจริงน่าจะได้ประมาณ300,000กว่าอะฮะ แต่นี่ก็เป็นความโชคร้ายของเฮาเนาะที่แบบไปบุกตีเงินคนบางคนที่แบบมีโล่การนี้เนาะทุกคนสังเกตบ้างเลยบ่อนอัน 9/20นี่ก็จะเป็นบ่อนสะสมของสปีดสปีดสปีดอย่างไรยะ เนี่ยโลอีกเลย คือได้โลนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี ลูกโป่ง
มันสนุกขนาดนั้นเลยบอ
โหลดมาลินไหม
โทรศัพท์ของเฮาหน่วยนี่มันโหลดไม่ได้แล้ว
โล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  ก็บ่ได้เนาะ
ใช้เขาเบิ่งนำ
โอ้ย อย่าพาแสดมาเนาะขอโทษขออภัย ฮัน คือเมื่อกี้นี่กีไปตีเฮือนเราเนาะเราก็มาตีกีขึ้นเดี๋ยวทุกคนสังเกตหลังจากที่เราตีเฮือนกีเนาะมันจะเด้งขึ้นมาว่าแบบมีคนพยายามบุกโจมตีเฮือนเราแต่เรามีโล่ป้องกันกะ เราเสียเงินประมาณ100,000นี่มีคอนได้คอนอีกแล้ว ความจำเต็มใครมีเงินซื้อโทรศัพท์ให้แน่
คิดถึงแล้ว
<laughs> นี่ได้ 350,000
ได้หน่อยแท้
บ่หน่อยแล้วนี่อันนี้ก็สะสมเนาะยังอดใจรอนั่นยัง10เนาะเราจะได้สปินไป คือคันว่าอย่างดีที่สุดในเกมนี้ก็คือน่าจะเป็นหมูคันได้หมูนี่จะดีที่สุดเพราะว่าการที่เราปล้นของไผ่นี้เราจะบ่ได้แบบจะบ่มีการป้องกันปล้นเฮาปล้น
หืม
ปล้น
<laughs> อันนี้ก็ทำเป็น
ว่าอันยังบ่ฮู้นี่สปิน บ่ได้คันเฮาได้สปินเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เรา10อันเนาะ ง่ายๆทุกคนเริ่มมาเล่นบ่ได้อีกเลย ใจเย็นกี่ใจเย็น เกลือ มันก็จะคล้ายคือเฮาซุ่มมันโตอย่างวะ เกม Free Fire อ่ะนี่ได้อีกเลยอันอย่างว่าโลโย่โลโย่ลักกี้โลโย่ โลโย่โลโย่
ไปหาเก่ง
ฮะ คืออันนี้ก็จะช่วงให้หน่อยนึงเนาะคันเขาแก้แค้นขึ้นก็เขาอาจจะได้เขาแก้แค้นขึ้นอีกแล้วอ้ายขโมยเงิน เมื่อกี้ขอไปซ่อมเงินก่อนเด้อเพราะว่า เขาน่าจะซ่อมเงินก่อน <laughs> บ้านฉันไม่มีที่ซ่อม เงินบ่พอ
อืม
เงินบ่พอ มา หวานกว่าหมู ไม่ได้เลย
ใจเย็นผมใจเย็น
คือเมื่อเช้านี้นี่ดวงขึ้นขนาดเลยกับเมื่อคืน แต่ตอนนี้ไม่มี <laughs> เลยคอนอ้ายได้เกี่ยว เอ้าปวงกูแตก หมู่บ้านของลิงได้เอ้า นี่ เดี๋ยวนี่ใช้2แล้วอดใจรอยัง8ลูกก็รับเลยบ่มีลูกหากินซอย เกลือ เอาไพ่เห็ดอย่างนะค่อยๆในเด้อ
ดีแล้ว
กายมึงอ่ะ จ้าใจเย็นกี่ใจเย็น คอน
ดีแล้ว งั้น
ไอปีโป้ไอปีโป้ <laughs> อยากได้หมูเด้อยากปน บ่ได้อีหยังเลย
ใจเย็นน่ะ
เบิ่งแม่ลินจะโดดเงินบ่ฮอดล้าน คือเขามาปล้นเบิด ฮะเด้ อ้าว แก้แค้นคืนซะบ่บ่เขาเป็นคนใจดี เย้ได้เงิน ได้เงินก็ให้หมู่ปล้นเนาะบ่พอสร้างเฮือน เออได้คนอีกแล้ว ค้อนก็ได้น้อยแหละเพราะว่า300,000ตีอย่างก็คือกันนั่นแหละได้เงินซ้ำๆกัน
แน่ แน่ แน่แอะแอะ คลินแข่งกันนะคือสิตลกตัวเกมนี่
มันบ่มีแข่ง มันมีแต่ทำหายกันเกมทำลายมิตรภาพ คือหลายคนอ้าหมูหมูหมู นี่ไอปีโปรไอปีโปรน้องป้นไอปีโปรละเด้อ เราบ่มีเงินอยู่ ตัวไหนฝน
ตัวนี้
ไม่มีเหรียญ
อืม
บนหรือล่างล่างหรือบน
บน
ล่าง
นี่
มันจะมีให้เราเลือกสี่ขุม และเราก็จะขุดไปคันเรามีลูกเรามาซ้อนมันก็จะขุดให้เบิดเลย แต่ถ้าบ่มีลูกซ้อนมันก็จะเป็นแบบนี้ ได้เท่าไหร่วะปนได้เท่าไหร่ ก็ได้หลายอยู่เด้อได้ล้านกว่านะ โอเคดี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 ซ่อมซ่อม ซ่อมได้ ตอนทำอีนะฝน สร้างเบิดแล้วยังเหลือแต่อันนี้อันเดียว2 ล้าน แต่ตอนนี้เขาตีเบิดเด้ โหดร้ายคืออ้าวเด็กมันบอก จะมีคนมาตีเขาตลอดเพราะว่า คือ <laughs> เราเซ็ตมาหายเนาะ <laughs> ตีเหือนเรา คอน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  แม่นได้คอนอีกแล้ว
เกมนี้เป็นเกมที่ทำลายมิตรภาพจริง ๆ ด้วย
แม่น คือเฮาก็เลือกบ่ได้เนาะว่าสิตีเฮือนไผนะได้300,000กว่า คืออยากขึ้นคันแล้วเนาะมันขึ้นบ่ได้สักเทื่อนะ ใจเย็นเพิ่นใจเย็น นี่ ใช่เราก็แก้แค้นคืนเลย มาตีเข้ามาคืน
หมู
นี่
บ้านไพ่วันนี้
ว้าว
ดูดี
ซามาโก้เทนอเฮือนเจ้าฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เรียง ตัวเทิงตัวเทิง โอ้ย
ไม่ได้นะเพื่อนไม่ได้อะ
มันไม่ได้
มันบ่แตกอะทุกคน โอ้ยได้เงิน2 ล้านแหละได้เงิน2 ล้านแหละชิ่งเลยเนาะฮิปชิ่งเพราะว่าเราจะ
เดี๋ยวจะถึงโจมตี
เดี๋ยวจะถึกปน สร้างบ้านเลยค่ะ700,000ตัวไหนตัวนี้ มันบ่พอ ไผ่บลินถือว่าเชยเนาะฝนนี่เชยบลิน
เนื่องจากว่าเจ้าตัวนี่ก็แบบเป็นคนที่บ่มักเล่นเกมนะ
เอาเลย มาตีอ้อ ขโมยจากคุณล้านกว่า
Oh my god ใครนะช่างมันโหดร้ายจริง
ไก่ ROV อยู่ใส กำมาเทพบอกที
ๆนะ
โลโลนาน คือสปินของเฮา6อันเนาะกำลังจะหมดแล้วเฮาจะบ่ได้เล่นแล้ว คือปกตินี่กินดวงดีเนาะแต่ว่าอัดให้ทุกคนเบิ่งแล้วมันเป็นอย่างบ่ฮู้มันคือเป็นแบบนี้เนาะมันคือแบบ อันนี้คือพยายามเถอยู่
ดีแล้ว
โอ้ยหมูจ้าหมู สปิน ได้เล่นต่อ10อันเพื่อน อันนี้คือความโชคดีเพื่อน เอาแล้วตีเลยบอก ฮะ
เก็บได้สปริง40อันบอก
Oh my god
ใช่ไหม
แม่นอยู่เขาส่งสปินให้แบบ very good thank you เชื่อมั้ย
ขอบคุณค่ะหน่อยไหม
นั่น ลิ้นจนมือหัก นี่ สะสมไปเพิ่นเป็นอีก คือกี้นี่คือเงินได้หลายหรือเหลือไปแสนนะ
จำไม่ได้แล้วว่าคนมาปล้น
คอส เมาขี้ละอ้ายตีไปนี่ บอกแจ็คบอกเอาแก่แค้นบ่กี้บ่แม่นคนแบบนั้น
350,000
อยากได้หมู นี่15ยัง5อันเท่านั้นทุกคน อดใจรอนะคะหมูหมูหมู
<laughs> ยังอีกอันเดียวเอง
คอน
ดูไปดูมาก็เริ่มสนุกนะเกมนี้
มาลินคือไผ่เก่งมาเลยเนาะมาตีฮันกีเลยเพราะว่ากีมีโลก จะปนบ่ได้ดอกปนใจอาจจะได้เอ้ย บ่ฮู้ว่าหัวใจลูกโป่งลูกเป่งมันให้เอง ลองผิดลองถูกคอนคอนคอน เย่ เยโช อีต้นเฮือนจะได้สิหนู คือกีมีเทคนิคโอ้ยสิบอกเนาะสมมติเข้ามาแล้วแบบเห็นเฮือนตัวใดห่างๆนี่ซุมเฮาโจมตีตัวนั้นเลยเพราะว่าตอนนั้นกีคิดว่ามันน่าจะแบบได้เงินหลายแต่ความจริงมันสำคัญ <laughs> เต็มแล้วเอา เมื่อกี้นี่ก็คือหลุดแล้วไปแล้วก็ได้อีก สปิน
ยังต้องการอีกบ่นะ มันเยอะแล้วนะ
สปีด อ่ะ <laughs> ไอปีโป้อีกเลย ไอรวยเนาะน้องกับซิตี้เอาจนไอถูกแล้ว
2 ล้าน นะโอ้ย
อีกหน่อยเดียว
กาย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
แน่เป็นเพื่อนไอดีเลยบัดนี้ คือโทษทาอ่ำเป็นอย่างลินโบเจอพวกนี้ก็คือเพื่อนอยู่ในเฟซเฮาเท่านั้นเนาะแล้วก็เฉพาะคนที่ลินเนาะคันไผบ่ลินก็บ่เจออีหยังวะ ยังหายได้นี่ <laughs> เมื่อยว่ะเพื่อน เด้ เก็บเธอละ200,000 300,000 100,000 สู้ต่อไปแน่ยัง3อันสู้ๆ
จะว่าไปก็เริ่มไม่สนุกแล้ว
ไปสร้างเฮือนก่อนเด้อ ไปสร้างเฮือนก่อนเด้อ ยังจะพันวะยังสอง โคตรกินเงินหลายเลย เงินระดับ 4-5 ล้าน เกมเป็นเหตุสังเกตได้ ถ้าคนถามว่าเอ้าเกมเหตุอะไรจึงแบบมีแบบคนแบบบางคนเนาะแบบเล่นเกมจนได้เป็นแฟนกันก็คือแบบ โอ้โห
ตีกันไปตีกันมา
โบแมน
เอาไหนเลยสั
เฮาส่วน <laughs> หมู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  นานเอดี้น้องขอโทษเด้อเอ้ย ว้าวเอดี้อยู่ขั้นใดนี่เอดี้
โอ้ อยู่ลุมอยู่ลุมอยู่ลุม
เทิงว่ะ
อยู่ทุ่ง
นี่
นั่น
ได้หีบอะไรก็ไม่รู้ <coughs> ผู้หญิงหรือผู้ชายทั้งหลายแหล่เนาะไผอยากได้การ์ดแชทหาเลยสีส่งให้ รูปปั้น
โอ้ลอย
คุณชนะ
เก็บได้ไหมสุด
ยอดเยี่ยมมาก
เงินล้านแปด
โบลันเป็ด <laughs> ขอโทษเคย
สปิน
ได้2 ล้านเนาะบอลอซ่าไปตั้งเงินก่อนอ้ายเขามาตีเลยเด้ จะหย่าเด้อจะหย่าได้
เงินหมดแล้ว
ยังแล้วเห็ดเฮือนเลย หัวใจรอ
บวก
โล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 
บวก79
ลิ้นมันมือกับโบเมิร์ด อันนี้คือความโชคดีของกี้เนาะให้บอกโบอยากซิโมแต่กับโมไปหลายเติบแล้วว่ะโชคดีสัมใด
กินนี่ว่าอยู่ว่ามือซื้อ
อ้าย300,000เอาไปเลยค่ะ ดีเนาะที่บอกไปสร้างเงินเร็วค่ะบอกสร้างเงินให้
เบิดหลายกว่านี้
มันหลานน่าจะเมื่อเป็นล้านค่ะมีเงินจะแบบหมด300,000ฮะไม่ได้สิเด็กผ่านสักที
ยังสองอัน
เขามาตีเงินเฮาบอกว่าเงินคือตรงนี้บอกกี้นี่คือว่า
ก็เขามาตีกี่นี้เบอร์300,000 บาท
ได้30,000
นี่คืออะไร
อันนี้คืออันป้องกัน เวลาเขามาตีไฟใส่อันคอน คอน เบาเบา แก่แขนเขาก็
เห็นไหม
เป่า พยายามจุกตีนมานะยังอันเดียว ซิลินมันมือและอยากปั่นให้หมู่เนาะหมู่กี้ซื้อว่าอูพอเนาะเราเป็นคนที่แบบโคตรสวยเลยโคตรโคตรสวยเลยลิ้นมัน2 นาทีกับเบิร์ด
<laughs> อ่า อยู่ขาง
ไม่มีเหรียญ
อยู่ขาง
มันได้หมดแหละจูนี้พอจูนี้กลุ่มนี้มันบ่ได้เลยดิ
ใช่ ได้200,000หน่อยแท้
ได้รัก400,000เนาะคือว่าน้อย คันมีลูกไปซอยนี่ก็คือสิดี
ลูกคืออิหยัง
เด็กฟ็อกซี่ ขอร้องขอร้อง กี่ได้สปีดลิน อยากปนอีกจากประมาณ2 หอบ 3 หอบเนาะโอ้ย เพราะว่ากี้อยากให้ได้เงินหลายที่สุดเพราะว่าสิข้ามขั้นแล้ว ได้รางวัลอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ 2 ชั่วโมง อ๋อ อย่าให้ลูก
พอสปินบวก 345
มาขอได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแจกให้ อุ้ย เขาปล้นเงินเห็นบอกกินเงิน1,400,000เห็นบอกเหลือ600,000เห็นบอกเขาปล้นแหละ
ไว้ว่า
บ่ฮู้ว่าปล้นตลอดแบบนี้แหละ มันคือเราต้องเฝ้าเงินตลอด
ไม่ได้นะเกมอันนี้ไม่ได้นะ คือแบบมันสามารถเห็นให้เราจมปักอยู่กับเกมโดยที่บ่ไปไสเลยเพราะว่าแต่
ฮะ เช้าเมเจ้ามาขโมยเงินข่อยข่อยประจานเจ้าเด้อ โม เหนียงออกว่าเวลาก้มขอโทษขออภัยด้วย เออมองเกมนะคะ อย่ามองเหนียงนะ
แต่ละมื้อนั่งเฝ้าแต่เกมเนาะเฝ้าแต่บ้าน
โอ้ย บังอะเงินนะ
แล้วเราจะได้ทำอะไรกันไหมเนี่ย
ใจเย็น สิขึ้นบ้านไม่โซ่ทุกคนให้ได้นะบ่ยอมแพ้ตอนนี้ ค้อน ค้อนก็คือว่าเราบ่อยากได้ค้อนปานใดเพราะว่าค้อนมันได้เงินน้อยเนาะอยากได้หมู
<laughs> นะ
มาตีอีกแหละ
ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะมันไม่ได้
เปิดแอร์แบบบ่ประตู
อย่าปากนะ ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบที่ตา
เงียบตายและดื้อกว่าหมู่ในเฮา
มันไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ น้องเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากได้หมูมาปน <laughs> โอ้ยอย่างอันเดียว
ทำอะไรของกู
เห็นบอกสิเบิร์ดเลยบอกเขามาตีให้เราตลอด ท้อแล้ว
เหนื่อยนะ
นะได้อีกเลย10 อัน มันโศกดี หมูขอหมูขอหมูจักสามเถือบ่ขอหลาย เนี่ยลินกับคนโศกดีมืดมือมืดเว้นกับโบมืด ที่จอยท่าลิน บ้าเกือบ โอ้ยอยากได้เงิน2 ล้านนี่นะ
เหนื่อยนะ
หมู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 
โอ้ย
เบิ่งฮะไปแจกเงินก่อนดีกว่ารวยเกินนะคะ
ไม่ได้ แจกสปินตี
เรามาลุ้นเอาเงินดีกว่า มึงว่ากูสิได้เท่าไหร่เลย
โอ้ย
ล้านห้า 500,000มาเอาบ่เอาบ่เอา
500,000 อีกนิดเดียว
500,000ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะได้ละลา ไป เจ็ด
โอ้
มาหมู่ทั้งหลายแหล่มาป่นเอาให้เบิดซะ
มันอีกก็บ่ได้บ่
บ่ได้มันหมุนได้แต่ประมาณ2-3 ปีได้เทื่อหนึ่ง <laughs> ขี้โม้เนาะอันนี้ก็บ่เป็นความจริงคือเฮามารับของขวัญดีกว่าเพื่อนๆเอาของขวัญมาให้โอ้ยเขาจะหมู่บ้านมีคนมาปล้นแต่ได้คืนบ้านมาเอาเงินดีกว่า บอสปินเขาจะเอาเงินเนาะ ใช่คนไฮเกียร์ค่ะ อ้าวมีคนส่งการ์ดมาให้คือเข้าไปเบิ่ง ลองดูสิ อ่านไปอย่างนี้ แตะบนการ์ดซ้ำๆเพื่อส่งให้เพื่อน ส่ง
บางทีก็น่าเบื่อนะนั่งดูคนเล่นเกม
<coughs> ส่งให้ผู้ชาย คุณต้องการส่งสนิทกี่ใบเพื่อเพื่อน อ๋อมันมีจักใบสะ โอ้ยนี่จะตีกันไปส่งเถือแล้วเด้อ ยังไงเนี่ยอ้ายฝน เงิน <laughs> ไปหมุนเอาเกียร์มา <laughs> เหลือ300,000
ว่าอะไรกัน
เด้อสะสมหมด1,400,000แล้วนะ <laughs> บ่ได้ acting ก็บ่ได้ inner อย่างทั้งนั้นเลยนะความรู้สึกล้วนๆเลย
กูเลยนายท่าทาง
ขอเบิ่งสภาพเฮือนก่อนเด้อเป็นจังไง ใจเย็นกี่ใจเย็นใจเย็นเอาไว้ อยากเปิดเพลงให้ทุกคนฟังแต่กลัวติดลิขสิทธิ์
เบิ่งสิหาเปิดให้ฟัง
แต่วันเฮ้ยติดลิขสิทธิ์แต่วันนี้พร้อมแล้ว
ก็หาเพลงบ่มีลิขสิทธิ์แหละ
แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง อย่างว่าลืมเลยลืมเนื้อตลอด
เพลงพวกนี้บ่มีลิขสิทธิ์ติ
มี
เลินคูณอหย่างนี้นะ ไม่มีนะคะ
มีฝนเดียว
พูดไม่คิด
เพลง
จะระเบิงพิษเนาะ
สปีน
อันเด็กกีเอ้ยกูมือละเด้
<laughs> ตัวลาตัวไทยยังอ่านบ่ออก
อันนี้มันไม่ถือเพิ่น
อันเด็กกูมือละเด้ มืดละเด้วันนี้ค่ะ
ให้กีแกแค้นมันก็ดีได้อีหามันมาตีบ้านกู
พยายามตีบ้านคุณนะได้เดี๋ยวอย่าเน็ตนะได้สิแก่แค้นกันขึ้นนะได้เดี๋ยวนะ
ตีกูแม่สูตีกับกูไม่ได้เกาะเด้
<laughs> ให้มูไปตีกับตัวเอง
อย่าไปกูว่าหยอกซื่อๆเก็บสปริงอยู่เด้อ
ได้หมูเออ ต้นเฮินบักนัดกีกูนะเฮ้ย นัดแคว
เน็ตอย่าเว้าหนักอีหยังก็อย่าเว้า
ตัดออกเว้ย มันได้กล่อง
นะคือสิบรอดนี่
ดูแต่อันนี้กาไปนะ
เย้ปล้นไพ่เดี๋ยวนี้ฮะบอกมา
นะที่ไอ้กลัวไม่ได้เลย
เอออีต้นดิ <laughs> อีต้นดิ มาเอาซักกี้จะปินนะสิบแจกให้นี่
พอเรากินกันสปิน
สามกว่า300กว่า
ไม่แปลกใจ
ปนได้น้อยเกิน200,000บ่เคยปนได้น้อยสำนี้
เดี๋ยวอีกเด้อ
อ่ะปนคนเอ้ยอันนั้นเอ้ยน้อย แบบนึงนะคะเอ้ยน้อย นางเอก อยากเป็นลูกเขย ทาน้องก่อนอ้าย อย่าละออกเลยเขาปนเงินบ่ไหวเลย บ่พอใจ ข่าวสารเนาะมีเนาะเน็ตสองเน็ตเนาะก็คือพยายามตีบ้านคุณ <laughs> คือมีสองเน็ตพยายามทำก็คืออันนี้ก็คือไล่ซื้อคนที่กีจะประจานเนาะก็คือคนที่มาทำร้ายบ้านเนาะเขาก็จะประจาน
มาตีบ้านกู
คือเขาน่าจะ
เอากูคือมีรอยเลย
เอาโล่ ก่อนที่เขาจะออกจากเกมเขาควรจะหาโล่ป้องกันเฮือนเฮานี่
มันโหลดไม่ได้ไม่ก็ได้เปิดไวไฟ
ไวไฟ
เปิดยังไวไฟอยู่เฮือนก็มี
เออลืม
โอ้ยฝนกับมัสเตอร์
รหัส 1ฮอต0แล้วก็ตัว A น้อย
จืออยู่
คอน
แต่อยู่นี่มันไม่เห็นนะมันไม่เห็น
หนาว
ไม่ได้นะนี่นะ
เพราะอะไร
เหตุใดเธอต้องไป
อ่ะบ่ไหวแล้ว <laughs> อารมณ์เสียละสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงส่ำนี้เนาะ การไผมากก็อย่าลืมกดไลค์แต่ว่าอยากสนับสนุนให้ทุกคนเนาะโหลดมาลินแต่ก็โหลดบ่โหลดมาลินก็ได้
เขาด้วยกินเลยเด้อ
บ่ลินก็ดีเนาะลินก็ดีบ่ลินก็ดีเพราะว่าบางทีก็อาจจะผิดกันกับหมู่แต่ข้อดีก็อาจจะมีผัวกลับมา <laughs> เก็บเป็นเพจสังเกตได้เนี่ย
ไม่ได้ เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย